ฉันขอมาอยู่กับเธอที่นี่ได้ไหมอะ
เธอมาอยู่กับฉันก็ได้
คนเราอ่ะรู้หน้าไม่รู้ใจหรอกนะ
ต่อไปเนี้ยอะไรที่ฟ้าทำให้พี่ป้อมไม่ได้ให้ดีมทำแทนสิคะ ทุกอย่าง
ป้าเอาแกงเลียงมาให้จ้าเหมาะสำหรับคนท้องมันมีทั้งโปรตีนและวิตามินจากผักที่ไขมันต่ำจ้า
<laughs> คุณป้านี่ชอบ spoil หนูอยู่เรื่อยเลยนะคะ
จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
เอ้ย ป้าก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกนะเพียงแต่ว่าพอหนูคลอดไอ้หนูตัวเล็กออกมาแล้วเนี่ยก็แอบให้ป้าอุ้มบ้างกันละกันนะป้าเนี่ยอยากมีหลานแต่ลูกชายสิมันทำแต่งงานไม่ยอมแต่งเมียสักที
<laughs> ได้เลยค่ะ
ระวังร้อนนะคะ
ดีม
ฟ้า ฉันไม่เหลืออะไรแล้วอะ ไอ้ผัวเร็วของฉันมันปอกลอกฉันจนหมดตัว ฉันไม่มีบ้านไม่มีเงิน ฉันขอมาอยู่กับเธอที่นี่ได้ไหมอะ ฉันจะช่วยทำงานบ้านทุกอย่างเลยนะ ซักผ้ารีดผ้าฉันทำได้หมดเลยนะฟ้านะ
ไม่เป็นไรนะดีม ฉันเข้าใจ ถ้า เธอไม่มีที่ไปอ่ะ เธอมาอยู่กับฉันก็ได้ และถ้าเธอช่วยฉันทำงานบ้านอ่ะ ฉันจะจ่ายเงินเดือนให้เธอด้วย ดีไหม
จริงเหรอฟ้า ขอบใจมากนะฟ้า เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกเลยอะ
หนูฟ้า ป้ามานานแล้วป้ากลับบ้านดีกว่านะ หนูฟ้าไปส่งป้าหน่อยนะ
ดีม เดี๋ยวไปนั่งรอฉันก่อนนะ
ไปค่ะ นี่ หนูฟ้า พาคนเข้าบ้านง่ายจัง ถึงเป็นเพื่อนก็เถอะคนเราอ่ะรู้หน้าไม่รู้ใจหรอกนะ
<laughs> ป้าตุ้ม แวะเอาของกินมาให้ฟ้าอีกแล้วเหรอครับ
จ้ะเอาแกงเลียงมาให้หนูฟ้าน่ะ
อ๋อ
งั้นป้าขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะออกมานานแล้วไปนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะป้า
ค่ะ พี่ป้อมคะ จำดีมเพื่อนของฟ้าได้ไหมคะ ตอนนี้ดีมเขากำลังลำบากมากเลยอะค่ะ ฟ้าก็เลยจะให้ดีมมาอยู่ด้วย
ดิมจะมาช่วยฟ้าทำงานบ้านด้วยอะค่ะฟ้าท้องโตแบบเนี้ยไม่น่าจะทำไหว
เออก็ก็ดีนะ
สงสัยของที่สั่งจะมาส่งแล้วค่ะ เดี๋ยวฟ้าออกไปเอากันนะคะ
จ้ะ
พี่ป้อมคะ
ครับ
ดิม ขอบคุณพี่ป้อมนะคะที่เมตตา
เอยเอ่อเอ่อ ครับครับคุณดิม
ดิมจะทำงานตอบแทนบุญคุณพี่ป้อมนะคะ ถ้าพี่ป้อมอยากให้ทำอะไรบอกดิมได้เลยนะคะดิมทำได้ทุกอย่าง
อ่าครับ
ช่วงนี้พี่ป้อมเครียดใช่ไหมคะ ดูสิคะเส้นตึงไปหมดเลยอะ แบบนี้ ต้องได้นวดบ้างนะคะ
อ๋อคือปกติเนี่ยฟ้าก็นวดให้อยู่แล้วอะครับแต่ตอนหลังฟ้าท้องก็เลยไม่นวดให้
ถ้างั้น ต่อไปเนี้ยอะไรที่ฟ้าทำให้พี่ป้อมไม่ได้ ให้ดีมทำแทนสิคะ ทุกอย่าง
แม่มาดูอะไรบ้านคนอื่นเนี่ยฮะมาทำอะไรฮะ
โอ้ยก็มาดูบ้านคนอื่นนะสิโอ้ยกัน พ่อหนูฟ้าเลยสิ แม่ละขัดใจจริงๆเลยอยู่ๆก็รับเพื่อนเข้ามาอยู่แค่บีบน้ำตาว่าไม่มีที่ไปแค่นั้นเอง
บีบน้ำตาแน่เหรอแม่ แม่ไม่ได้แต่งเรื่องเพิ่มใช่ไหม
ก็นั่นแหละ
ผมไม่แปลกใจหรอกนะแม่ก็คุณฟ้าเขาเป็นคนใจดีอยู่แล้วนี่
แต่แม่สังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้นะเพื่อนผู้หญิงนะแต่หูตาแพรวพราวแม่ควรจะมาแย่งผัวหนูฟ้าเขาแหละ
แม่นี่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเนาะทำตัวเหมือนเป็นป้าข้างบ้านเลย
เออก็ใช่นะสิเอ้ย กัน ว่าแม่เป็นป้าข้างบ้านจอมยุ่งเหรอ แต่แม่เป็นห่วงแทนหนูฟ้าเขาจริงๆนะกำลังท้องกำลังไส้อยู่ด้วย
แม่ เรื่องมันยังไม่ได้เกิดขึ้นสักหน่อยแม่อย่าเพิ่งไปคิดอะไรเลย
โอ้ยถ้ารอให้มันเกิดมันก็แก้ไม่ได้แล้ว ชักศึกเข้าบ้านแท้ๆเลย
แม่กลับบ้าน
เดี๋ยว
แม่
เดี๋ยวสิยังไม่รู้เรื่องเลย
แม่กลับบ้าน
ป้าเดี๋ยวสิป้าโทรเดี๋ยวก่อนสิโทร
พี่ป้อมคะพี่ป้อม แต่งตัวเสร็จหรือยังคะ วันนี้ฟ้าต้องแอดมิทที่โรงพยาบาลเตรียมผ่าคลอดนะคะ
โอ้ย ฟ้า พี่รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ
งั้นไปหาหมอด้วยกันเลยไหมคะ
ไม่เป็นไรอะจ้ะพี่กินยาแล้วก็นอนพักสักพักเนี่ยเดี๋ยวก็ดีขึ้น ฟ้าไปโรงพยาบาลคนเดียวได้นะพี่เป็นห่วง
ฟ้าไปได้อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยว ดิมเรียกรถผ่านแอปให้นะคะ
งั้นเดี๋ยวพี่ป้อมก็นอนพักผ่อนเถอะนะคะ ดีมเดี๋ยวเธอช่วยดูแลแล้วก็ทำข้าวต้มให้พี่ป้อมได้ไหมอ่ะ คือพี่ป้อมเขาเป็นโรคหัวใจเคยทำบายพาสไปแล้วก็จริงแต่หมอก็ให้เฝ้าระวังอ่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็รีบเรียกรถพยาบาลได้เลย
ได้ เธอไปเถอะ ไม่ต้องห่วงทางนี้นะ
นอนพักก่อนนะคะ
ดูแลตัวเองนะ
ฟ้ารถมาแล้วอะ ไป เดี๋ยวฉันยกกระเป๋าให้นะ มา ไป ฟ้าไปแล้วค่ะ
พูด yes นี่รู้ไหมว่าฟ้าเนี่ยเขาจองแพ็กเกจนอนโรงพยาบาลสามคืนเลยนะ
โห แบบนี้ เราก็ทำอะไรกันได้แบบเต็มที่แล้วสิคะ
นี่ รับรองเลยนะว่า คราวนี้เนี่ย นวดเต็มที่เลย
ถ้างั้น คราวนี้ดิมขอนอนห้องฟ้าได้ไหมคะ ดิมอยากนอนเตียงใหญ่ๆแล้วก็แอร์เย็นๆนะคะ
โอ้ยได้อยู่แล้วสำหรับน้องเนี่ยพี่รับรองเลยนะสามคืนเนี่ย ว่างแน่นอน <laughs> ไป เร็วเร็วเร็วโอ้ยปวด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 เร็ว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 
ว้าย เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาอะไรแม่ แม่
แม่บอกแล้วไม่มีใครเชื่อ
นี่คุณฟ้าไม่อยู่แล้วเขาถึงกล้าทำกันแบบนี้
เขาไปคลอดลูกที่โรงพยาบาล แล้วเราจะช่วยคุณฟ้าไงดีล่ะ
ก็ช่วยด้วยการถ่ายคลิปไงแม่ เอาไปให้คุณฟ้าใช้เป็นหลักฐานต่อไป
แม่ถ่ายเอง
ฟ้า
ฉันไม่นึกเลยนะ ว่าแกจะเป็นนางงูพิษกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาแบบเนี้ย
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผัวเธอเขาย่องมาหาฉันเองอะ จริงๆเขาทำแบบนี้ตั้งแต่คืนแรกที่ฉันมาอยู่ที่นี่แล้วด้วยซ้ำ ของแบบเนี้ยปรบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก
หน้าด้าน วันนั้นยังอ้อนวอนให้หนูฟ้าช่วยอยู่เลย คุณป้อมก็เหมือนกันเมียไปคลอดลูกอยู่โรงพยาบาลก็ไม่ไปดูแลมัวแต่ทำอัปปีอยู่ที่บ้านกับผู้หญิงหยำฉา
นางป้าแกว่าใครอะ
หยุดนะ คุณฟ้าครับ ในฐานะที่ผมเป็นทนาย ผมแนะนำให้คุณฟ้องครับ
นางนี่มันไม่มีเงินหรอกค่ะ อย่างมากก็ได้แค่ไล่มันออกจากบ้านนี้เท่านั้นน่ะ
ฉันไม่ไป เพราะว่าฉันก็เป็นเมียของพี่ป้อมเหมือนกัน ใช่ไหมคะพี่ป้อม
พี่หายใจไม่ออก
พี่ป้อม คุณกันคะรีบพาพี่ป้อมไปโรงพยาบาลก่อนค่ะ
โอ้ ครับคุณป้อม
พี่ป้อม
ระวังนะคะค่อยๆ หยุดเลยนะ ส่วนแกอยู่นี่ไม่ต้องตามไป
คุณป้อมให้ผมทำพินัยกรรมตอนผ่าตัดบายพาส บอกว่าถ้าเขาเป็นอะไรไป ให้ยกสมบัติทั้งหมดให้คุณ
ไม่ได้ สมบัติทั้งหมดต้องเป็นของฉันเท่านั้น เพราะว่าพี่ป้อมเขาจะหย่ากับเธอแล้วไม่อยู่กับฉัน
ฉันจ้างให้เธอมาทำความสะอาดบ้าน ฉันไม่ได้จ้างให้เธอมานอนบนเตียงกับผัวของฉัน
ก็ดี ถ้าพูดถึงงานแม่บ้าน เธอยังค้างเงินเดือนเดือนสุดท้ายของฉันไม่ใช่หรอ จ่ายมา
คุณฟ้าได้ทำสัญญาว่าจ้างงานไว้ไหมครับ
ทำค่ะ ค่ะ
แต่ในสัญญาระบุว่า คุณต้องประพฤติตัวดีไม่ผิดศีลธรรมแล้วก็ไม่ผิดกฎหมาย ถึงจะได้รับเงินเดือน แต่คุณดรีม ทำผิดสัญญาการจ้างงาน ด้วยการไปเป็นชู้กับสามีผู้ว่าจ้าง เรื่องนี้เป็นสิทธิอันชอบธรรมของคุณฟ้าครับ ที่จะไม่ให้เงินเดือน
อะไรอ่ะ บ้าไปแล้วเหรอ แต่ก็เอาเถอะช่างมันเถอะเรื่องนั้นอะ แล้วเรื่องลูกในท้องของฉันล่ะ จะเอายังไง เธอต้องรับผิดชอบไม่ใช่เหรอ เธอต้องส่งเสียค่าเลี้ยงดูลูกกับฉันถูกไหม
ตอนนี้คุณป้อมเขาก็ตายไปแล้วนะครับ คุณจะมาหวังให้เมียเขาจ่ายค่าเลี้ยงดูคงไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของเมียหลวง แต่ถ้าคุณอยากได้จริงๆ คุณก็ต้องไปฟ้องร้องเอาครับ แต่ผมไม่รับปากนะครับ ว่าจะได้เงินจากคุณฟ้าหรือเปล่า เพราะคุณเป็นฝ่ายทำผิดศีลธรรม ถ้าฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ย ก็คงจะยาวนานกันน่าดู ดีไม่ดีคุณคลอดลูกออกมาแล้ว ก็คงจะยังฟ้องร้องกันไม่จบ
ฉันว่าเธอคงไม่ได้เงินสักแดงจากหนูฟ้า ถ้าโลกโซเชียลรู้เพื่อนหญิงพลังหญิงก็จะลุมประณามเธอไม่ได้ผุดได้เกิดใช่นะ ฉันว่าเธอกลับไปเถอะ
โอ๊ย
ลองอ่านพินัยกรรมดูครับ
คิดดูให้ดี คิดให้รอบคอบ ก่อนจะเปิดประตูบ้านรับใครเข้ามาในบ้าน ระวังนะ เอ็นดูเขา เอ็นเราจะขาด
สี่สามสอง
ฟ้า โอ้ขอโทษไอ้เชี่ยทำผมน้อง ขอโทษขอโทษลูก
เดี๋ยวป้าผม <laughs>
ถ่ายเบื้อง